แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้ง
欲煮食，两个相拍拢破鼎，咿呀彼个拢当一东墙，哇啊啊！
สวัสดีค่ะ Kidszone ยินดีต้อนรับเด็กๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่จะเปิดกว้างสำหรับน้องๆ หนูๆ ได้โชว์ความสามารถทางด้านการร้อง การเต้น การเล่นดนตรี หรือแม้กระทั่งกิจกรรมสนุกๆ นะคะ ที่อยากจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชม ก็สามารถเข้ามาในรายการของเราได้เลย ในช่วงต้นของรายการเราก็ได้เห็นรายการพิเศษพิเศษของเราในวันนี้เป็นไฮไลท์ไปแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปชมกัน คุณครูขอนัดแนะนะคะ ทุกๆ คนทุกๆ น้องๆ ทุกๆ คนว่า ช่วงต้นของรายการทุกครั้ง เราจะมีการร้องเพลงร่วมกันเป็นเพลงประจำรายการของเรานั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงเพื่อนๆด้วยกันเลยค่ะ ไปปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา เย้ ปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา
คิดสั้น ร้องจะเต้น หาให้ครูดู อยากจะเล่นจะรู้บางเลงให้แม่ฟัง อยากให้พ่อมาสอนพี่ให้น้องได้ร่วมกัน แล้วอะไรที่เราฟังทำให้ทุกคนชม
ปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา เย้ ปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา
คิดสั้นอยากจะร้องจะเต้น มาทำให้ครูดู อยากจะเล่นจะรู้ บรรเลงให้แม่ฟัง อยากให้พ่อมาสอนพี่ให้น้องได้ร่วมกัน แล้วอะไรที่เราฝันทำให้ทุกคนชม
ปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา เย้ ปะปาริดาดาปาปาริดาดาปา
คิดสั้น
เอาละค่ะ อุ่นเครื่องกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมการแสดงโชว์ในช่วงโชว์โซนของเราเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆไง ตอนโตขึ้นจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝึกข้อมือด้วย ลูก กวินไม่พูดเลย
Okay.
กีตาร์ ก็อยากดูเขาตีกลองอ่ะ 10 คะแนน พี่ซันหล่อ เต็ม 10เธอชอบศิลปินนะเพราะว่าจะโตขึ้นเป็นศิลปินไงก็ชอบทุกคนในโลกนี่แหละ แต่งตัวแบบพี่ภูนี่แหละก็หล่อดีนะก็แบบที่ใส่เนคไทแบบเนี้ย อ้าวไปไหนกันหมดแล้วฮะอ่ะ
สำหรับการแสดงเมื่อสักครู่นี้ น้องๆ commentator ของเรา สรุปว่า ไรค่ะ
天乌乌欲落雨，阿公啊掠猪头欲骨乌，骨啊骨，骨啊骨，骨著一尾酸溜骨，伊呀彼道真正趣味。天乌乌欲落雨，阿公啊掠猪头欲骨乌，骨啊骨，骨啊骨，骨著一尾酸溜骨，伊呀彼道真正趣味。阿公啊欲煮咸，阿嬷欲煮正，两个相拍拢破鼎，伊呀彼道拢当七当枪，哇哈哈。
ก็ดีครับ ก็สนุกครับ แต่ไม่ชอบทรงผมครับ
Okay.
ผมยุ่งครับ อย่าทำให้ผมมันกระจายออกมาครับ มัดไว้มั้ง9ครับข้าผมครับ เลือกแบบ เปียโนครับ ก็หนุกดีครับ มีการร้องอะไรแบบนี้ครับ
ก็สวยหมดเลยนะครับ พัดมันเหมือนขนนกอะตอนที่หุบเข้ามามันเหมือนขนนกก็ชอบทุกท่าแล้ว อยากดูแบบลำพัด 10 คะแนนครับ เต็ม10ทั้งสวยทั้งสนุกนั่นแหละ
สำหรับการแสดงเมื่อสักครู่นี้ น้องๆ commentator ของเราสรุปว่า ไรค่ะ
เก่งกันทุกคนเลย